หก อาการเตือนเบาหวานขึ้นตา รู้ช้าเราอาจที่จะเสี่ยงที่จะตาบอดไปตลอดชีวิตได้ ใครที่แบบว่ามีปัญหาในเรื่องของเบาหวานเบื้องต้นอยู่แล้ว อาจจะคุมได้หรืออาจจะคุมไม่ได้ คลิปนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดค่ะ เราจะได้มาเช็คกันว่า เอ๊ะ เรามีความเสี่ยงในเรื่องของเบาหวานขึ้นตาแล้วหรือยังนะคะ ตามพี่กานต์ไปดูกันในคลิปนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนพบกับพี่กานต์นะคะ รู้ไว้จะได้ไม่ป่วยค่ะ วันนี้พี่กานต์มี หก อาการเตือนเบาหวานขึ้นตานะคะ ซึ่งเป็นอะไรที่จำเป็นและก็สำคัญมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเป็นที่รู้กันว่าคนไทยเราเนี่ยป่วยเป็นโรคเบาหวานเนี่ยเยอะมากๆเลยนะคะ เพราะว่าอันดับแรกเลยก็คือเกิดจากพฤติกรรมการใช้ชีวิตการกินการอยู่ต่างๆนะคะ ซึ่งในช่วงแรกๆเนี่ยที่แบบว่าเรามีภาวะเบาหวานในเบื้องต้นเนี่ยอาการมันจะไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะคะ ในเรื่องของเบาหวานขึ้นตาหรือว่าเบาหวานลงไตอะไรอย่างเงี้ยอาการจะไม่ค่อยชัดเจน เพราะฉะนั้นบางคนก็เลยอาจจะเผลอไม่ได้ตรวจสุขภาพตาเนี่ยในทุกๆปีนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยพี่กานต์ก็เลยมารวบรวมนะหกอาการเตือนที่จะเป็นตัวเตือนพวกเราว่าเราเนี่ยอาจจะมีความเสี่ยงกับภาวะเบาหวานขึ้นตาแล้วนะคะ เพราะถ้าหากว่าคุณเนี่ยรู้ช้าคุณอาจจะเสี่ยงที่จะตาบอดไปตลอดชีวิตได้นะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะมาเริ่มกันที่อาการที่หนึ่งนะคะ สัญญาณเตือนที่หนึ่งก็คือเราจะรู้สึกเห็นเป็นจุดหรือว่าเป็นเส้นสีดำๆคล้ายหยากไย่นะลอยไปลอยมาที่มองอะไรเนี่ยจะรู้สึกเหมือนมีเส้นดำๆเนี่ยอยู่ในลานสายตาของเรานะแบบว่าลอยไปลอยมาอยู่ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยกระพริบตาแล้วก็ยังไม่หายหยอดตาหรือว่าล้างตาแล้วก็ยังไม่ดีขึ้น อันนี้พี่กานต์อยากให้พวกเราพาตัวเองไปเช็คตาสักนิดนึงไปเช็คระดับน้ำตาลในเลือดสักนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยคุณอาจจะมีภาวะเบาหวานขึ้นตาแล้วก็ได้นะคะ มาที่สัญญาณเตือนที่สองนะคะก็คือการมองเห็นภาพบิดเบี้ยวไปนะคะ ก็คืออย่างเช่นถ้าสมมุติว่าเรามองกล่องอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งมันเป็นกล่องสี่เหลี่ยม แล้วรู้สึกว่าเอ๊ะเวลามองเนี่ยทำไมแบบว่าข้างนึงของกล่องเนี่ยมันเว้าเข้าไปหรือว่ามันนูนขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีความแบบบิดเบี้ยวไปจากสภาพความเป็นจริงอันเดิมนะ อันนี้เนี่ยให้สังเกตตัวเองสักระยะหนึ่งและถ้าหากว่ามันยังไม่ดีขึ้นให้พาตัวเองไปตรวจระดับน้ำตาลในเลือดแล้วก็ตรวจจอประสาทตาสักนิดหนึ่งนะคะ เพื่อความปลอดภัยนะ เพราะว่าเบาหวานขึ้นตาเนี่ยถ้าหากว่าเรารู้แต่เนิ่นๆแล้วก็แก้ไขแต่เนิ่นๆเนี่ยเราจะสามารถที่จะแก้ปัญหาได้นะคะ ไม่ลุกลามไปจนถึงภาวะตาบอดนะคะ มาถึงสัญญาณเตือนอันที่สามนะคะก็คือมองภาพไม่ชัดนะคะ โฟกัสได้ไม่ค่อยแม่นอะไรอย่างนี้นะ เวลาที่เรามองอะไรแล้วแบบว่าต้องกระพริบตาถี่ๆอยู่ตลอดเวลา รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมมันไม่คมนะ ภาพมันไม่ค่อยชัด มันภาพมันเบลอๆอะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นอาการเตือนอีกอย่างหนึ่งของภาวะเบาหวานขึ้นตานะ ซึ่งอยากให้พวกเราเนี่ยพาตัวเองไปเช็คสายตาอีกเช่นเดียวกัน ครั้งเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับเบาหวานซะทีเดียว แต่อาจจะเกี่ยวกับสายตาของเราที่มันเปลี่ยนแปลงไปนะคะ หลายๆคนอาจจะมีภาวะแบบสายตาสั้นหรือว่าสายตายาวเพิ่มเข้ามาอะไรอย่างนี้ อันนี้เนี่ย ก็อยากที่จะให้เช็คนะคะว่าเอ๊ะมันเกิดจากอะไรกันแน่ สัญญาณเตือนอันที่สี่นะคะที่อาจจะทำให้เราเนี่ยมีความเสี่ยงกับภาวะเบาหวานขึ้นตาได้นะคะ ก็คือการแยกแยะสีเนี่ยได้ยากขึ้นนะคะ คล้ายๆกับตาบอดสีแต่เป็นแค่ชั่วคราว บางครั้งก็เป็นบางครั้งก็ไม่เป็นอะไรประมาณอย่างนี้นะคะ แต่รู้สึกว่าเอ๊ะเวลาที่มองเนี่ยมองดอกไม้สีแดงข้างหลังนี้ บางครั้งก็มองเป็นสีแดง บางครั้งก็คือแบบว่าต้องพยายามมองอยู่สักระยะหนึ่งถึงจะมองออกว่าอ๋อมันคือสีแดงอะไรประมาณอย่างนี้นะคะ ถ้าเรารู้สึกว่าเราต้องใช้ความพยายามในการมองว่านั่นคือสีอะไรนะ อันนี้ก็เป็นสัญญาณเตือนเบื้องต้นอีกเช่นเดียวกันว่าเราอาจจะมีภาวะเบาหวานขึ้นตานะคะ ไปเช็คกันตั้งแต่เนิ่นๆเลยนะคะ เตือนอันที่ห้านะคะก็คือมองเห็นภาพมืดเป็นบางจุดบางมุมนะคะ ก็คือว่าอย่างเช่นถ้าหากว่าลานสายตาของเราเนี่ยแบบว่าภาพกว้างประมาณนี้นะคะ แล้วแบบว่าเวลามองไปแล้วรู้สึกว่าเอ๊ะมุมนี้ทำไมมันเป็นสีดำนะ หรือว่ามองอีกทีนึงพอตั้งใจมองอ่ะมันก็ปกติดี แต่สักพักหนึ่งเอ๊ะมุมนี้เริ่มเป็นสีดำอีกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นอาการเตือนเบื้องต้นนะคะ ว่าคุณเนี่ยอาจจะมีภาวะเบาหวานขึ้นตาแล้วก็ได้นะคะ พาตัวเองไปหาหมอสักนิดนึงนะคะ แล้วก็มาถึงอาการเตือนอันดับสุดท้ายนะคะ อันดับที่หกนะคะ ก็คืออาการของเบาหวานขึ้นตาจะรุนแรงมากยิ่งขึ้นแล้วอันนี้นะ อาจจะทำให้เราเนี่ยสูญเสียการมองเห็นได้ ก็คือแบบอยู่ดีๆเหมือนภาพตัดไปเลยว่าเอ๊ะแบบมองไม่เห็นไปเลยอะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยแสดงว่าจอประสาทตาของคุณเนี่ยเสื่อมขั้นรุนแรงนะคะ หากว่าใครที่มีอาการเหล่านี้นะอยู่ดีๆแบบเหมือนกับว่าเราแบบตาบอดไปเลย คือมืดสนิทไปเลยอะไรอย่างนี้ พี่กานต์แนะนำและเน้นเน้นมากๆเลยว่าอยากให้ไปหาหมอให้ด่วนที่สุดเลยนะคะ เดี๋ยวพี่กานต์ทวนให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ กับ หก อาการเตือนนะเบาหวานขึ้นตานะคะ รู้ช้าคุณอาจจะตาบอดไปตลอดชีวิตและแก้ไขไม่ทันนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะคะ ต้องรู้นะอันนี้นะคะ หนึ่ง มองเห็นเป็นจุดหรือว่าเป็นเส้นคล้ายหยากไย่สีดำนะลอยไปลอยมาเวลามองนะคะกระพริบตาก็แล้วก็ยังไม่หายไปนะล้างตาก็แล้วก็ยังไม่หายไปอะไรเงี้ยใครเจออาการแบบนี้นะคะ เป็นอาการเฉพาะของเบาหวานขึ้นตาเลย พาตัวเองไปหาหมอสักนิดหนึ่งนะคะ สอง เห็นภาพบิดเบี้ยวไปจากเดิม มองกล่องสี่เหลี่ยม เอ๊ะทำไมมันมีแบบว่าปูดอยู่บ้าง มันเอ่อเว้าอยู่บ้างอะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้เนี่ยเรียกว่าภาพมันบิดเบี้ยวไปจากเดิม อันนี้ถ้าสมมุติว่าเจอแบบนี้บ่อยๆ สังเกตอาการตัวเองสักระยะหนึ่ง ถ้าสมมุติว่าไม่ดีขึ้นนะคะ ไปหาหมอแล้วก็ตรวจเช็คระดับน้ำตาลในเลือดดูนะคะ เพราะหลายๆคนนะไม่ทราบว่าตัวเองเนี่ยมีเบาหวานนะคะ เพราะว่าไม่ได้เช็คสุขภาพประจำปีหรืออะไรอย่างนี้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้ามีอาการเหล่านี้แนะนำเลยต้องเช็คนะคะ มาถึงสัญญาณเตือนที่สามก็คือตามัวมองไม่ชัดแล้วก็โฟกัสภาพได้ไม่ค่อยดีอะไรอย่างนี้นะคะ มองอะไรแบบว่าต้องพยายามเพ่งอยู่สักระยะหนึ่งถึงจะโฟกัสภาพได้อะไรอย่างนี้นะ อันนี้เรียกว่าเริ่มมีความเสื่อมของจอประสาทตาเกิดขึ้นแล้วนะคะ ก็หาหมอสักนิดนึงอาจจะต้องวัดสายตา บางคนอาจจะมีสายตาสั้นสายตายาวร่วมด้วยอะไรอย่างนี้ยังไงนะเบาหวานขึ้นตาก็น่ากลัวอยู่ดีนะคะ อยากให้เช็คนะ อันที่สี่นะคะก็คือแยกแยะสีค่อนข้างจะลำบากรู้สึกว่ายากขึ้นกว่าจะมองออกว่านั่นสีอะไรนี่สีอะไรอะไรอย่างเงี้ยถ้าใครที่รู้สึกว่าเวลามองแล้วแบบว่าต้องใช้ความพยายามสักระยะหนึ่งถึงจะมองออกว่าสีอะไรอันนี้เนี่ยอยากให้หาหมอนะคะสัญญาณเตือนอันที่ห้าก็คือเห็นภาพมืดเป็นบางมุมนะคะเวลามองแล้วเนี่ยมีแบบบางมุมที่มันมืดมืดอยู่อะไรอย่างนี้นะอันนี้เนี่ยก็อยากให้พาตัวเองไปพบแพทย์อีกเช่นเดียวกันเพราะว่ามันเป็นอาการเริ่มต้นของภาวะจอประสาทตาเสื่อมนะคะและสุดท้ายก็คือสูญเสียการมองเห็นอันนี้ ไม่อยากให้พวกเราเนี่ยแบบว่าชะล่าใจจนแบบว่าตัวเองมาถึงขั้นสุดท้ายก็คือระยะที่หกแล้วจนแบบว่าแบบไม่สามารถที่จะมองเห็นได้และที่สำคัญคือไม่สามารถที่จะแก้ไขได้แล้วจอประสาทตาเสื่อมถาวรแล้วก็อาจจะทำให้คุณเนี่ยตาบอดไปตลอดชีวิตได้นะคะก็ด้วยความปรารถนาดีจากพี่กานต์นะคะอยากให้พวกเราเช็คกันแต่เนิ่นๆนะคะอย่าชะล่าใจอันนี้เนี่ยอันตรายมากจริงๆนะคะเบาหวานขึ้นตาก็ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะพี่กานต์ก็ฝากพวกเรากดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดเนื้อหาสาระดีๆจากพี่กานต์นะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับพี่กานต์รู้ไว้จะได้ไม่ป่วยค่ะสวัสดีค่ะ